สวัสดีครับทุกท่านครับ นั่งไปนั่งมาแกล้งโคโลพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานจะเศร้ามื้อนี้เอาละหน้าตาก็ซ้ำนี่แหละเนาะอย่าไปเบิ่งมันหลายเอาเบิ่งงานดีกว่าครับพี่น้องเพราะได้เห็นทักทายกันเนาะผมวันนี้มีอะไรครับ ดูสิครับแจ้งจ่างปางแล้วพี่น้อง แจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้ว ถ้าวันใหม่นกกาบินแล้วครับนี่คือ ขี้วัวนมนะ ขี้วัวนมนำมากรอกอันนี้ไปขายได้ครับเนี่ยกรอกซีถังใหญ่นี่แหละซีกระถางใหญ่เนี่ยไปขายถุงละ20 บาทขายดีขายดี ถ้าเป็นถุงใหญ่เนี่ยก็ ถุงละ40นะครับส่งถึงที่ก็40เหมือนกันเนาะ ท่านใดที่สนใจก็บอกมาเราจะไปส่งให้เอาผมให้ดูคุณประโยชน์คุณสมบัติของเขา ขี้วัวนมจะเป็นอย่างนี้นะครับขี้วัวนมดีๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ คือมันจะไม่เป็นก้อนเยอะนะมันจะ บ่เป็นก้อนบักโคโลเคเลทอกำปั้นบ่มีครับ อันนั้นคือขี้วัวบ้าน ขี้วัวนมเนี่ยมันจะละเอียดเพราะหนึ่งแหละเขาเลี้ยงบนพื้นปูน นะครับ แล้วดินก็จะไม่ผสมและที่สำคัญเวลาเขากวาดตอนนี้ก็จะใช้รถนะครับ โดยเฉพาะฟาร์มของคุณตาหน่อยเนี่ยก็จะใช้รถดันออกมา เมื่อก่อนใช้คราดตอนนี้รถดันออกมาดันออกมาไว้แกล้งแล้วก็ค่อยคลาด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 แล้วก็ตากนะ มันก็เลยจะ เป็นผุยผงได้เร็วแล้วก็เวลาแช่ก็ละเอียดเร็ว นะครับคือแตกเร็ว มูลวัวนมก็มีประโยชน์เยอะนะครับนะ ขี้หมูกินหัวขี้วัวกินใบขี้ไก่กินผลเป็นสไตล์ของท่านอาจารย์ปานะ ไล่อรหันต์นะครับขี้วัวนมนี่ก็จะเสริมทำให้ใบให้อะไร เขียวชอุ่มอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็มีธาตุอาหารครบสมบูรณ์เหมือนกัน NPK น้อยบ้างมากบ้างแล้วแต่ ถ้าหากในมูลไส้เดือนนั้น ธาตุอาหารอาจจะไม่เยอะเหมือนกับขี้วัวนมขี้วัว บ้านขี้วัวควายบ้านขี้เป็ดขี้ไก่ แต่มูลไส้เดือนจะมีคุณค่าที่ดีที่สุด ในการใช้บำรุงต้นไม้นะครับ ท่านก็หาดูหาอ่าน ในท่านผู้รู้ก็แล้วกันผมเองไม่ใช่ผู้รู้อะไรมากมายเนาะก็ดูจากคนนั้นคนนี้มาบ้างนะครับ เพราะนั้นก็เรียนกับทุกท่านว่าวันนี้คืองานที่ผมทำในช่วงเช้านี้นะครับเอามาดูตัวใหม่ตัวอื่นนี่ครับในเช้านี้ได้อะไรบ้าง นะตามมาครับ ในส่วนนี้ไม่ใช่เป็นผลงานช่วงเช้าแต่เป็นผลงานที่ทำมาหลายวันแล้วอยากให้ท่านได้ชมนะนี่คือมรกตเขียวนะครับ วันนี้จะเอาออก แดดลำไรหน่อยแล้วนะตอนนี้อยู่ในร่มมาหลายวันแล้วเริ่มเซาๆซึมๆถ้าออกแดดทันทีก็เหี่ยวอีกแหละเนี่ยตอนนี้เริ่มติดแล้วครับเห็นไหมครับสดใสแล้ว เอาท่านดูนี้ peanut butter หรือเนยถั่วเนาะเนยถั่วเนยถั่ว มีลูกตลอดทั้งปีทั้งเดือนนี่นะครับตอนมาก็มีลูกจ้อๆเลยเนี่ยเอาไปขายได้เลยนี่ นะท่านอยากจะรู้ว่า เนยถั่วมีคุณค่ามีธาตุอาหารยังไงมีประโยชน์ยังไงเป็นไม้ประเทศไหนท่านดูในทางโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่โทษ ไม่ว่าจะเป็นทาง Google ทางYouTube อะไรพวกนี้นะครับค้นดูได้ พีนัทมัตเตอร์ถ้าซื้อมันจำยากกันว่า ถั่วเนยก็แล้วกัน ไอ้เนยถั่วเนยถั่วพูดผิดเนยถั่วนะครับ เอามาดูอีกมุมหนึ่งครับ มุมนี้พี่น้อง อันนี้เป็นหม่อนนะครับฮิมาลายันแดงโอ้ยตอนนี้ขอบคุณหลายๆท่านโทรเข้ามาอยากได้ นี่เห็นไหมครับ นี่คือตัดจากต้นนะครับมาลงถุงอันนี้ก็จะเอาออกแดดบ้างละนะ ต้นไหนที่รอดก็จะเป็นอย่างนี้ครับใบสดสวยอันนี้ที่รอดบ้างนี่เลยเห็นไหมครับ ตอนที่เอาลงยังไม่มีนะครับตอนนอแต่เนี่ยยังไม่มีวันนี้มีแล้วแสดงว่ารอดแล้ว แต่มันกิ่งยาวกิ่งใหญ่ส่งยากเลยครับพวกนี้นะ ก็จะไป ขายในโคราชนี่นะมันก็เอาไปปลูกเนาะ ส่วนที่จะส่งให้ทุกท่านก็จะตัดอยู่ประมาณ50 เซนนะครับ อันนี้ไม่รู้จะรอดไหมนี่ ไปแห้งแล้วหาว่าไปยังไม่รอดก็ทิมไป อันนี้อีกมุมหนึ่งครับ เนาะ อันนี้เหมือนกันนะครับฮิมาลายันแดงเหมือนกันนะเห็นไหมครับสวยเลย เนี่ยครับท่านที่ปลูกฮิมาลายันแดงแล้วมันไม่ติดมันไม่มีลูกมันไม่อะไรต่าง ท่านต้องดูแลเขาหน่อยนะครับเดี๋ยวว่าถ้าเราไป แล้วเราก็หาอะไรมาควั่นตรงเนี้ยนะปอกเปลือกออกมัด ตายมันตายไปแล้วมันก็จะขึ้นยอดใหม่ขึ้นมาแล้วก็จะติดลูกเห็นไหมอันนี้จะติดลูกนะครับท่านลองตามดูก็แล้วกันเนาะเนี่ย มียอดตะนอแต่แหน่ขึ้นมาแล้วนี่ แล้วก็จะมีติดลูกอย่างสวยงาม อันนี้เป็นฝรั่งนะครับฝรั่งกิมจูก็ตอนเองเห็นไหมครับมีหน่วยแล้วเนี่ย นี่จะใส่กระถางสวยๆไปขายนะพี่น้องเนาะนี่เพิ่งลงกระถางนะนี่นะ พอลงแล้วก็รอดแล้วถ้าสดชื่นอย่างนี้รอด 100% ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ 0818787089 สวัสดีครับผม